เองครับเป็นรถยนต์ที่มีระยะห่างขาล้อศูนย์กลางล้อหน้าและศูนย์กลางล้อหลังไม่เกิน120 นิ้วปรับแต่งเครื่องยนต์ได้อย่างอิสระระบบเครื่องยนต์ขับเคลื่อนอิสระใช้เกียร์ได้ทุกประเภทใช้ยางได้ทุกประเภทกำหนดอย่างยางมีความสูงครับต้องไม่น้อยกว่า 2.5 นิ้ว มี SMS เข้ามาอีกแล้ว พี่โก้ครับสนามมืดมากเปิดไฟหน่อยดีครับ เห็นกูเป็นช่างไฟเลยเนี่ย เขากำลังแก้ไขอยู่ครับรอสักครู่นึงครับแหมท่านผู้ชมสตรีมมิ่งก็ใจร้อนเหลือเกิน
ไม่เขาบอกว่าสนามมืดไง
อันนี้หมายเลข77ครับบุญตาวรรณรักษ์ รุ่นนี้ต้องวิ่ง max เวลาอยู่ที่7วินาทีครับ7วินาทีแน่ๆแต่ละคันแต่ว่าเวลาตัดตัวเข้ารอบเราตัดตัวที่ 9.00 ครับ 9.00 แต่ max ของเวลารุ่นนี้น่าจะ7นะ 7.5 ได้เห็นกันแน่ครับ7วินาทีรุ่นนี้แหละครับ
อันนี้เป็นเครื่องอะไรฮะ
น่าจะเป็น 2J ครับ จากราง77 สปีดดี
Up next is car number 777.
ตรงเป๊ะชัดเจนงดงาม7 7 7 8.22 ครับโอ้โห
8.22 seconds. 2 running 2
งดงาม สวยมากครับ เฮียเบรกครับเฮียจะถึงเส้นชัยแล้วครับเฮีย ครับ คนที่โบกนี่คนนี้นี่ซ่อมอาริสโตผมนี่คลิปเลยนะ นี่คนนี้แหละ มืออาชีพครับ ดูเฮียบ้วยครับ Q1 เอกตลาดส่วนบริการช่างอ๋อ77ช็อป นี่มีปรับ wheelie bar ด้วยครับ กันยกโอ้โหสูงจังเลยกันยก แต่การยกที่แตะพื้นไม่ได้นะครับต้องบอกท่านผู้ชม
เป็นกฎใช่ไหม
ใช่ถ้า wheelie bar แตะพื้นเท่ากับรถคันนั้นไม่ใช่มี4ล้อครับมี6ล้อครับ
ครับ
wheelie bar ต้องมีระยะห่างครับ แล้วตอนตั้งระยะห่างตอนยางร้อยกับยางเย็นมันไม่เท่ากันด้วยนะ
ครับ
เพราะฉะนั้นช่างจึงต้องมาปรับ wheelie bar ทุกครั้งครับ แต่ก็จะมีตลับเมตรเมืองนอกก็จะเป็นอย่างนี้นะเขาก็จะพกตลับเมตรเดินตาม
อืม
ปัญหาตอนนี้ที่ห่วงคือนานไปแล้วครับสำหรับ ยางนะ
อุณหภูมิไม่ได้
ไม่แน่ใจวางแผนมายังไง โอ้ล้อหน้าไม่แตะพื้นเลยครับไปสุดเสียไปเฮียมุ้ย7ไม่7 7ไม่7 7ไม่7โอ้ เลสคิวครับเลสคิว 8.15 ครับเลสคิวไปเลย ด่วนเลยครับเลสคิว
วันนี้ท่านสามารถติดตามรับชมช่องตรังฟรี Channel ได้ทาง PSI 159 TNMZ 303 Channel 81 POD IPTV 600
มาดูอีกทีว่าคันนี้เป็นเซริก้าหรือเป็นอินทริก้าครับ
น่าจะเป็นเซริก้าเสียงเพราะมาก
เจ๋งครับ สวยนะ เหมือนรถอเมริกันนะ
ประมาณใช่
นะแบบทรงสัดส่วนความยาวอะไรได้ อนุสิทธิ์อุดมพันธ์ครับนี่ครับเจ้าของอ๋อ77
After we clear out the track, next car is car number 3, Toyota Celica Space Frame V8 Twin Turbo from R77 Shop A Garage at
โอ้โหดีมากครับสุดติ่งเลยครับโอ้มีฉกมีฉกแต่อ๋อนี่ประสบการณ์สูงไปแล้ว 8.1 บาทครับ
8.18 second.
นี่ใครดูเฮดเซตนี่ พี่วิน เอาละครับไล่อากาศไล่น้ำในระบบดราก้อนไม่ดีแล้วไม่ดีแล้วครับไม่ดีแล้วครับ โกโก้บอกตรงนี้ว่าถ้าเปิดแบบนี้ท่านี้ไม่ดีแล้วครับ มันไม่นิ่งครับเบิร์นแบบนี้ อุณหภูมิน่าจะได้ครับยางเพราะว่าเมื่อกี้สปินรอบสูงเหมือนกันนะ
ครับ
ไม่ดี ไม่ดีครับไม่ดีครับ แย่แล้วครับถ้าเป็นอย่างนี้ครับ คงไหลเข้าเส้นแล้วครับเดวิดอยู่เป็นสุข โอ้ช่างภาพจากตากล้องเรซิ่งนี่ก็สติดีมากนะ
คนนี้รู้สึกหลายรอบแล้ว
คนนี้เขาปฏิกิริยาตอบสนองดีมากคือว่าเขาไม่กดชัตเตอร์นะเขาลั่นออกไปก่อนเลยเขาพุ่งไปก่อนเลยอ่ะ โอ้นี่ burn สวยครับ burn สวยครับทุกรอบครับ สวยครับตรงมาดี
โอ้ยครับ
ดีมากตรงไปครับโอ้ยไปนะยกไม่ยกไม่ยกครับไม่ยกไม่ยกก็ 8.53 ครับ
8.53 seconds at 230.
ดีมาก ดีมากเบอร์แบบนี้นุ่ม ออกตัวไม่ดีครับ ออกตัวไม่ดี 9.50 ครับ
9.5.
คนขับครับเป็นแชมป์ Souped Up นะครับเบญจรงค์ชมายกุลครับ ตอนเทคครับ เคยเป็นแชมป์นะครับเป็นมนุษย์ที่เร็วที่สุดในประเทศไทยมาแล้ว ออกตัวถูกขวาเล็กๆครับแต่เดินเล่นสวยครับเดินดีครับเกียร์สามเต็มสูบ7 7 7 7โอ้ย
สวยครับ เจ็ดมาเจ็ด
8.33 ครับ
8.33 seconds. 200.
โอ้โหก็จะเป็นวัตถุปริยพาณิชย์นี่แหละครับครับ หมายเลข56ยาตืนมอเตอร์สปอร์ต เพิ่งจูนเสร็จเมื่อวานครับ บางท่านบอกทำไมพี่โก้พูดพี่จิมมี่พูดรถคันนี้ก็เสร็จเมื่อวานคันนั้นก็เสร็จเมื่อวานคือรถก็พร้อมวิ่งครับคือเหลือแต่จูนนิดๆหน่อยๆคือบางที เก็บ detail อ่ะ
รายละเอียด
อีกนิดนึงครับเอาให้ชัวร์ คือรถเขาเสร็จงานกันแล้วครับพร้อมวิ่งกันหมดแล้ว แต่เก็บ detail พวกเก็บจูน data log รอบเป็นสูงอยู่ เรียบร้อย น่าจะเฟืองท้ายลูดครับทรงนี้ผมว่า ผู้จัดการโค้ชที่ต้องก้มดู น่าจะตรงไปแล้วครับเพราะมันวืดไปเลยครับเมื่อกี้เสียงมันดังวืดนะ ไม่เฟืองท้ายก็ torque converter ครับบนสุลงจากรถครับเซ็งๆครับ นี่เมื่อก่อนนี่ก็เจอกันที่มืดๆนะครับ
ใช่
คุณวสุเนี่ยก็เจอกันอยู่ที่มืดๆเมื่อก่อนก็ยังขับ J VVTi อะไรอย่างเงี้ยแข่งกับผมอยู่
อ่า
ดูทุกวันนี้เลย โอ้ยพระคุณ
ลงมาแต่ละคัน
กันนี้ GTR R35 ครับอันนี้อาจจะไม่แปลกตาปีที่แล้วเห็นกันแล้ว ผ่านก็เลยเรื่องกันชนอย่างนี้ครับ 7 ที เพราะถ้า7เนี่ยเฮกันสนามแตกแน่ครับ
ครับ
เพราะมันอั้นครับมันอั้นเลข7กันอยู่ตอนนี้ครับ ไปมากครับไปมากอ๋อ
นิ่งไว้
ไปมากแต่เหมือนไม่ค่อยเดินครับแต่เหมือนไม่ค่อยเดินครับ
นิ่งไว้
8.05 ครับ
เหลือมานิดเดียวเอง นี่
คือชัยวัฒน์ปัญญากูลครับฝ่าย PNC กับ PNC กาลา ไงเดี๋ยวที่ผมบอกสถิติเป็นไง ยังคงเป็นเขาอยู่ไหม
ครับ
ดูครับ อีกนิดเดียวลงอาหารครับยังคงเป็นเขาอยู่ครับสถิติเบอร์ยางไกลที่สุดในสนามครับ แต่ใจพี่บอยเนี่ย ต้องบอกว่าสุดอีกคนนะครับ
ครับ
คือเราเห็นใจเนี่ยบางท่านเนี่ย โหดไม่โหดเดี๋ยวดูสรวงครับสรวงเทียนทองชื่อนี้ไม่มีเสียครับ ไม่น่าพูด 9.07 first time โอเค
ลองดูครับรอบต่อไปยังมีครับ
หมายเลข8วัด ออโต้ไอ พาน Racing Shop ใช่ไหม ไม่ดีครับรถไม่เดินครับพี่อ้วนเห็นชัดๆเลยแล้วรอบไม่เกียร์ไม่ไปเลยครับรอบตัดเข้าเส้นตลอดทางเลยครับ 10.62 ครับรอบตัดตลอดเลยพี่อ้วน
1.62
เร็วนี้โอ้ my god
Very fast, yeah.
ครับ อเมริกาเลยเป็น V8 ไง
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับโซซุ่ม
Michael from ECU Shop Team Thailand with two JZ engine in the
อย่าจับรถนะครับเผื่อเขาสตาร์ทติดได้ถ้าจับรถจบเลยนะครับ เขายังมีสิทธิ์นะครับ เขายังมีสิทธิ์นะครับ ไม่ดี ไม่ดีครับไม่ดีไม่ดี 7นะครับคันนี้ตอน2 7.8นะครับ
เอางั้นเลย
ทำเป็นเล่นไปครับคันนี้ 7.8 นะครับ
น่าสนใจ
หรือไม่ดูคันนี้ครับ ทีเด็ดจริงๆ โอ้ไม่ดีแล้วแต่ล้อกำแพงไป ใจถึงพึ่งได้ใจถึงพึ่งได้ครับ8.0เป็นไงเป็นไงเป็นไง ใจถึงพึ่งได้ เก่งเหลือเกิน ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวรถเหล่านี้ที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับจะกลับมาวิ่งอีกรอบนะครับจะกลับมาวิ่งอีกรอบใน Q2 นะครับ มันอย่าเพิ่งกลับไปไหนเนาะเดี๋ยวมันจะกลับมาวิ่งอีกรอบใน Q2
Car number 91.
อ้าว ไหนที่วันแล้วหยุดเลยครับ
ครับ
คุณจิมมี่ เอาแล้วครับ
เกิดอะไรขึ้น
เพาขาด ทำสัญญาเมื่อกี้ครับเพาขาดครับ
น่าเสียดายครับ
ต้องไปลุ้นที่ Q2 ตอน2 ทุ่มเราจะมีจุดเทียนชัยถวายพระพรนะครับตอน2พี่ชายครับเสื้อขาวแจ็ค คนขับในรถครับจอ
Up next is car number 78 from Jock 13 Diesel. Four cylinder.
พี่จ่าจากสมบูรณ์ โฟไซเล
Four cylinder.
โฟพิสตันเลย
Piston, four piston. ก็พอได้อยู่
แต่ cylinder นี่คืออยู่ในเครื่อง
ใช่
piston นี่คืออยู่นอกเครื่อง
ใช่
ภาษาอังกฤษนี่ก็แปลกนะ เหมือนกันแปลความหมายเหมือนกันแต่มีในเครื่องกับนอกเครื่อง
แล้วแต่ว่าประโยคใช้ไง
เอาเหรอ
ครับ
ก็เหมือนเรานะลูกสูบกับสูบเฉยๆ
ครับ อ่า
ทำไมเราไม่พูดสี่ลูกสูบ
ครับ
ทำไมเราพูดสี่สูบ
โอเค
นั่นก็อยู่ในเครื่อง ไม่ดีครับไม่ดีครับบอกเลยว่าไม่ดีครับ 9.71 ครับไม่ดีครับวิ่งเอาข้างไปเลยครับแจ็ค
9.
หมายเลข 9 ชัชวานชัย เกษตรโชสเตททีมรถยนต์ เฮ้ยแต่ทรงดีนะ เบิร์นยางดีนะ
ดีครับ
แต่อย่างเงี้ยอาจจะมีเก็บได้
มีสิทธิ์
โอ้ยจอดเลยครับจอดเลยงานใหญ่ครับตอนนี้ได้จุนแล้วครับ
ที่ ครับ
จอดเลยครับจอดเลยจอดจอดจอดเลยครับจอดเดี๋ยวนี้ครับ น่าจะเสื้อสูบระเบิดครับ ไม่น่าพลาดครับไม่น่าพลาดครับน่าจะ engine blow อีกแล้ว หรือว่าใช่ทีครับ ว่า engine blow เป็นไงครับดูบนจอ LED ครับ
It's either he
เลยไม่ต้องมันก็เลยต้องวูบวาบวูบวาบ มันค่อนข้างจะออกแล้วตรงมันค่อนข้างจะขี่ง่ายกว่า
ครับ
เครื่องยนต์เบนซิน ตัวยังไง ยากนะ
เหนื่อยนะฮะ
3,300 set up
ระยะทางแค่นี้เหนื่อยนะฮะ แบบ แรงดี
แรง G-force ใช่ไหมอีกแล้ว
ใช่
มันจะทำงานถูกเรียกว่านะรถที่วิ่งแรง G หนี gravity แบบโอ้โหใหญ่แล้ว แรงดึงดูดละ
แล้วลงเกมไปด้วย
พอดีว่าดู Discovery Channel บ่อยที่บ้าน
อ๋อครับ
ดูเถื่อนเลย เอาดูคันนี้ครับเป็นลงชมัยกุลขับจากออสเตรเลียช็อป โอ้
เอาโอเคครับ
เนี่ย ไม่เกียร์ก็เฟืองท้ายครับคุณชนินบอกครับนายพระรามห้าไม่เกียร์ก็เฟืองท้ายนันเดินเกาหัวอีกเท่าไหร่เนี่ย เรียกจากอีกเท่าไหร่ มันก็เป็นอีกคันอีก
ครับเอาไปนะ
จากออสเตรเลียนายพระรามห้าว่ายรถเลยครับ
ครับ
นี่ครับ
ก็
สื่อนะผมเชื่อ
คุณเบญจรงค์ขับไปก่อนอ๋อนี่ขับเอง
ไม่ใช่นี่คุณนันขับเองครับอนันต์เกาะน้ำใสครับ
ครับ
ดูกันนี่ครับ คิวสองก็จะในทางไทยนะ
ใช่ ดูดีดูดี
ดี จบละจบละจบละอย่างนี้จบงานละจบงานละ
โอ้โห
จบงานละได้ ไม่ใช่ ใช่จริงๆด้วย
โอ้โห
167 167ไปไกลเลยสารเนี่ยมันไม่มีที่ออกถูกไหม
ใกล้เคียงมาก ป้า
มันไม่มีที่ออกมันก็จะระเบิดตรงประตูนี่แหละมันก็จะออกค่ะคือออกทางที่เข้าอ่ะ
อ๋อครับ ครับ
เข้าใจยัง เข้าหลังว้าวหลังลง
เอ้า โอ้โห
ฝนตกครับ
อ้าวไม่ใช่
ฝนตกก็ต้องกางร่มไปก่อน นี่ขนาดกางร่มแล้ว 8.7 ครับ
ต่อให้ต่อให้ นี่ต่อให้นะ
โอ้โห ฝนตกต้องกางร่มทีไม่ได้แค่นี้นะครับบางเต็นท์ที่มีไฟฟ้า
ครับ
เราก็จะต้องทำงาน จะพอวิ่งดีก็ลมติดเอาดูคันนี้ไว้เฮ้ย Big M นิสสัน
บิ๊กเอ็มเลยอ่ะ
โอ้ดีครับดีครับแล้วเร็วด้วยครับแล้วเร็วด้วยครับ7ไป7ไป7ไป 8.31 ครับ
ลุ้นสุดๆ
หนุ่มเปิดสุดท้ายกับ
Very popular car in Thailand, space frame pickup truck, 4-cylinder diesel engine from ECU Team Thailand.
โอ้โหยกล้อไปเลยยกล้อไปเลยทีเด็ดบางโพ ดีมาก7 7 7 7โอ้โห อีกนิดเดียวเอง 8.00 ครับยกล้อไปเลยครับ